อ๋อตอนแลงมาแม่นได้รดแล้วบ่นี่ล่ะ
โดย ตอนเช้าก็รด
อืม ตอนเช้านี่ต้องตื่นจักโมงจังมารดนี่
เทื่อก็6 โมง
6 โมง
โดย
อ๋อตื่นเช้ามา6 โมงแล้วก็มารดตอนเช้ารดตอนแลงบ่เนี่ย
โดย
อืม เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมามื้อนี้ก็ ยังอยู่ที่บ้านของน้องน้ำใสอยู่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
สบายดี
สบายดีล่ะเนาะ
โดย
ช่วงบรรยากาศตอนแลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังว่าสิพากันเดินทางกลับกับบ่าวบุญเผยพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีแนมมาเห็นทางน้องเพิ่น กำลังสิเข้าเวียกหรือว่าเฮ็ดเวียกตอนแลงอะไรหรือว่าหดผักพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยอยากมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้อง เบิ่งนำกันเพราะว่า อันนี้จะเป็นเวียกประจำบ่อีล่ะ
โดย
เวียกประจำ เฮ็ดซุมื้อเลยบ่แบบนี้น่ะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดซุมื้อเลยเพิ่นว่าทางน้องน้ำใสเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าตอนแลงมาแม่นได้รดแล้วบ่นี่ล่ะ
โดย ตอนเช้าก็รด
อืม ตอนเช้านี่ต้องตื่นจักโมงจังมารดนี่
เทื่อก็6 โมง
6 โมง
โดย
อ๋อตื่นเช้ามา6 โมงแล้วก็มารดตอนเช้ารดตอนแลงบ่เนี่ย
โดย
อืม รดตอนเช้าตอนแลงใช้น้ำเอาอยู่ใช้ไหนล่ะ
น้ำมัน
เดี๋ยวพุ่นบ่
เอาอยู่นี่น้ำ
เออ โดย <laughs> พุ่นน่ะทางพ่อเพิ่นก็ป๊ามือเดียวใส่กุ้มกุ้มอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อพ่อเด้อ <laughs> ทางว่าบุญเผยเนาะสบายดีว่าบุญเผยเนาะยังอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังว่าสิกลับเนาะว่าบุญเผย
แม่น
บัดมาเห็นน้องเพิ่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะพลาดบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศไปสิ <laughs> ทางอันน้องเพิ่นกำลังรดอันผักรดหญ้าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ รดตอนเช้าตอนแลง
ชอบแรงบ่น่ะ
เออ
โดย
พี่น้องเอ้ยหม้องนี้เนาะจะคุ้มบ่นี่ล่ะหลายแท้นี่คือปลูกทั่วเบิดเลยนี่
กูว่าแท้
โอ้ย
มีทุกมุมเลย
เนาะบ่ได้ว่างอีหลีเลยนี่เนาะ
เพื่อสิฮดนี่แล้วก็ ตัวค่ำไปแล้ว
คำเติบแล้วข้อยว่าเนาะ
บ่
เออถ้าว่าขุดเอ้ยถ้าว่า <laughs> เพิ่นเฮ็ดแล้วนี่ก็เติบหนึ่งอยู่เนาะ เออน้ำพูดท่อน้ำเพิ่นนิ่งมาแต่พู้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อใช้ท่อบ่ฮะ
ใช้ท่อได้นี่นะ
ใช้ท่อได้
ใช้ท่อแล้วก็มาเป่งมาปะไว้นี่บ่อีกล่ะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่เนาะ คนพักแล้วก็ไปนึ่งข้าวบ่บัดนี้ นึ่งข้าวนึ่งน้ำบัดนี้เนาะ
โดย
โอ้ทางประตูเพิ่นก็กำลังอั่น <laughs> ขุดอิหยังพ่อตัวนั้นน่ะทางนั้นน่ะ
ปลูกผักหอมลาบหนึ่งกิน
อ๋อปลูกผักหอมลาบ หอมป้อมเฮานี่บ่
โดย
เออปลูก
ตัวทั้งนานหอมซี่
หอม ไสนี่บ่
นี่ข้างหน้า
นี่บ่ยังบ่ได้ลงเม็ดอันนี้เนาะ
เออยัง
อ๋อพี่น้องเอ้ย
ตัวนั้นตัดท่อ
บ่แล้วก็ดินเพิ่นนี่บ่ได้มีหม้องว่างจังได๋พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยึบ
ปลูกโอ้จนว่าได้หัวคักแล้วบัดนี้เนาะแต่ก่อนนี่
โดย
ชึบ
มันยังมีแนวเข้าไร่อยู่บ่พ่อ
ชึบ
มันเข้าได้แล้วเขาปลูกมา
ชึบชึบชึบ
เป็นเดือนน้ำเกลือกับบริเก็บงัวมากิน
โอ้บัดนี้ใครแน่บัดนี้เนาะ
มันมีหัวแล้ว
อันตะนางอันนี้ตะนางนี่ไล่มาบ่ได้ซะอันนี้นะพ่อ ตะนางอันนี้นะ
เป็นไงใจดีเพิ่น เฮ็ดให้
โอ้
จันเด้
พ่อจัน
กับบ่เสียง
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮอบสวนมาเลย
เด้
คุ้มหมดเลย
ลงมานี่เหลือ40 เมตร
ยังแต่ข้างนั้นเนาะบัดนี้เนาะ
เลย
โอ้หอบไปเลยก็ยังใครแน่ข้างนั้นหัวมันทีอยู่นะพ่อเนาะ นี่น้ำเพิ่นก็เอามาไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่า คำว่าเราเปิดใช้เต็มนี่พอบ่ได้บ่นี่เนาะ บ่พอบ่
ของเกลือ
เออ โอ้แตกหมดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอันนั้นก็ <laughs> เออ
บุกไปข้างนึงเนาะ
บ่อันนี้ยังเป็นท่อรุ่นน้อยอยู่อันนี้น่ะ
แม่นตัดเพื่อ
ถ้าว่าท่อรุ่นแบบแมทคือน้องด้าอันเด้
น้องด้าเจะเฮ็ด
เออ บ่คักตัวนั้นน่ะ
ไง
เออใหญ่พี่น้องเอ้ย
เดียวได้สองต่อเด้
สองตัวน่ะพอตัวนั้นเนาะ อ๋อพี่น้องอันนี้หมักถั่วหมักถั่วหมักถั่วมีข้างบ่พอตัวนี้น่ะพ่อ
ตัวตั้ง
ตัวตั้ง
ตัวตั้งบ่
เพราะว่าเฮาบ่มีแห้งเฮ็ดข้างมันเด้
แล้วก็ปลูกตัวที่ว่ามันขึ้นมาแล้วก็แบบเราบ่ได้ใส่ข้างเนาะ
เป็นพุ่มเป็นพุ่มเลยเป็นหมากเลย
เออ ปลูกทางนั้นก็โพนทางนั้นพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มีข้างเบิดแหละเนาะอื้อบ่ทางนี้ <laughs> ปลูกอื้อหมกบวบบ่
ปลูกหัวบวบใส่
ขึ้นมานี่ก็ขึ้นไปพุ่นเลยบัดนี้เนาะ
เด้หมากบวบเฮานี่ปลูกเนี่ยนี่30พุ่ม เที่ยวกับเหี่ยวไผตายพุ่น กินพุ่นเลย
กำลังเริ่มลงนี่แหละทางนี้เนาะนี่
อันนี้มะเขือ
ยัง อันนี้เราปลูกเป็นเบี้ยได้นี่เนาะ
โดย
เรากล้าเบี้ยก็มาปลูกใช่เนาะ
เพราะว่า
ที่กลุ่มนี่แหละ มื้อเช้านี่น้องฮดบ่
ฮด
โหดแล้ว
แสดงว่าฮดตอนเช้าตอนแลงเนี่ยนะเนาะ
เขาต้อง เอาบามือหนึ่งก็ได้เนาะเพราะว่าเอา
บ้า บ่ได้ดินอันนี้
เหี่ยว
บ่ได้บ่
แห้งไว้
แห้งไว้บ่
ขนาดฮดเสาแรกยังทำนี่
เออ เพราะมันก็คือจังนั่นอยู่เนาะพ่อคือเป็นป่าเป็นลงอยู่เนาะ
เป็นปลาปลาแห้ง
เออกระหอกบ่
ก็เลย
คือแวบ
นั่น
เล่น
ๆกระเล่นบ่
ตัวก็เล่นน้อย
ตาลายบ่เคยเห็น
ลงอะไรก็ลงเป็นร้อยได้นี่
เออ
พอได้กิน
หาก อันนี้กำลังเริ่มลงเนาะหรือว่าเฮ็ดโละไปแล้วอันนี้
ลงไปน้ำ เฮาลงทวินลงสวนพุ่นร้อยคุ้มได้ขายแล้ว
อืม
มะเขือ50คุ้มมะเขือ50
อ๋อแต่ว่าสวนตอนนั้นยังบ่เคยไปจักเทื่อสวนที่ว่าทางพ่อเพิ่นไปปลูกมะเขือบางอย่างอะเนาะ
ขอเพิ่งเพิ่นตะกี้เฮาบ่มีหัว
แต่บ่ได้ปลูกอยู่นี้
เฮาปลูกขึ้นซ้ำนี่หั่นแบกงัวเขามากินเฮาก็หดน้ำกินซื้อเดือนหนึ่ง
มันก็เมื่อยแรงเอาซื่อเนาะ
เมื่อยแห้งเฮาเบิดกำลังใจ คือในนี่หัวดีมันยังเบิดบ่เป็นหยัง
อา โอ้
เป็นหยังพอบ่ปลูกผัก ขายยาก
ผักนี่ขายยาก
ในตลาดมันหลายหลายเลยเขาขายบ่เบิดมันบูดมันเน่ามันเหี่ยวถิ่ม
อืม
คือมะเขือมะถั่วนี่เขาขายบ่หมดเนาะเฮาไป3 โลจั่งซี้ได้ขาย2 โลยังโลหนึ่ง
อืม
เฮามาเมียนบืนเอาไปได้ขายบ่เหี่ยว
โอ
มะเขือคือ้กัน คันเฮาลกผักบ้งไปเหี่ยวถิ่ม
ผักนี่
ได้ถิ่มให้หมูกิน
มันก็บ่ได้
เฮาก็ลุบทุน
เนาะลุบไปอีกเนาะถ้าปลูกตัวนี้ไคแน่ตัวนี้เนาะมันบ่เหี่ยวไวปานใดเนาะ
แต่ว่าพอบ่ปลูกสิปลูกผักกาดช่อมันเพื่อกินในครอบครัว
อืม
เฮาบ่อยากซื้อ มะเขือมะเขือเฮามีมะถั่วมี
พี่น้องเอ้ยผัก
เฮาอยากเนียนมะเขือเราก็ไปเก็บสวนนั้นมาเนียนใส่มะเขือ
ถือว่า ทาง ถ้าพ่อเพิ่นก็ดุเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมายามใดบ่เคยว่า บ่เฮ็ดหยังนะแบบมีแต่
บ่
ผูก
คันบ่ได้ฮอด50คุ้มเลยกินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับ อันแต่ละแรงนี่50 คุ้มเด้นี่อันนี้ก็ปลูกกลาง้คืน
<laughs> โอ
ลงมานี่แหละก็เกียมกลางคืนมาเอาดอกไผ่มาไต่ขุดปลูก
กลางคืนเฮ็ดได้กลางคืนพู้
เฮ็ดกลางคืน กลางเว้นเฮาบ่ทันเด้
<laughs> เออ
คือแจนั่นกันเรียบพวก50คุ้มมะเขือ เฮาก็ปลูกกลางคืน
เออ
ตัวนี้เอากลางเว้น้อันนี้
โอ เนาะจั่งพอจั่งว่าบัดเราสิเอาช่างเครื่องช่างของมาบัดสิม้างรั้วนี่
มันเข้ายากเด้มันเครื่องปลูกหลายเด้
บ่มีแต่เขาบ่อนบ่มี
ต้องเข้าทางนั้นแหละ
เข้าพุ่นบ่เข้าทางพุ่นเนาะ
ต้นไม้ เขาพุ่น โดย
แล้วเราก็ใส่ล้อมาบัดแหละเนาะ
เขาพุ่นอยากถอกอยู่แค่หมู่บ้านนั่นเนี่ย จักสองรถแล้วก็ใส่ล้อหิ้วมาปลูกอยู่นี่
อื ม
ถ้าจะเอาไปเมียนสวนเทิงผัดไกลพ้นลำบากสร้าง
บ่ได้บ่ได้เนาะ เพราะมันแบบมันเลินบ่มีเนาะทางนี้เนาะ
คณะปานนอกผัดเกะกาทางย่านเกิดอุบัติเหตุ
เออ บ่ได้แม่นๆมันก็ ว่าเราเทมาได้แล้วมันก็
มันรับผิดชอบ เพเสียเสีย
ล้นออกมาพี่เดะโอ้ย สมมุติว่ารถกายมาไปเหยียบไปหยังมันก็สะไปสะทิ่มไปนำเด้
มันสะถิ่ม เสีย
บ่ได้นะคันปะไว้ทางเนาะ
บ่สิค้นคว้าเมียนในนี่แหละ ดินบล็อกนี่บ่ยากดอกแก่ได้แก่หนึ่งก็
อืมดินบล็อก
แคมทางก็ได้
แม่นดินบล็อกไว้ง่ายอยู่ดินบล็อกน่ะว่า
มันเป็นก้อนเฮาเก็บได้
มันแม่นๆ คือในกรณี
คือหินทรายนี่บ่ได้
แม่นมันต้องหาหม้องลงโดยเฉพาะเลยตัวนั้นน่ะเนาะ
อันนี้ก็มองเดือนหนึ่งจ้อยก็เป็นดอกได้
อืม มันก็เริ่มครัวตั้งอะมันเป็นพุ่มขึ้นมาแล้วก็
ขายแล้ว เป็นพุ่มขึ้นมาเฮาก็เด็ด
เป็น
เฮ็ดมัดไปขายโลด
แหนงเป็นแหนงออกมาแล้วก็เพิ่นออกโลดเนาะ
เป็นดอกโลด
เออ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเอาอันนี้บ่ใส่ปุ๋ยนำบ่พ่อ
โดย ใส่ขี้แบ้
ใส่ขี้แบะเออ
กระดำปื้อๆขึ้นเนาะ
อยากไปซื้อยาเคมีมาใส่แต่ว่าเฮาไปบ่ได้บ่ฮู้เพิ่นซื้ออีก ตะกี้ได้ยินข่าวว่าอยู่หลัก12ทางเวบรรทัดของบุญมาพันดวงนะไปถามเขายุบแต่ดนแล้วบ่มี
อืม
ว่าสิไปซื้อซุปเปอร์ซัวมาใส่
บ่ ตอนที่ว่ามันยังน้อยซี้น่ะเราฉีดเราหยังก็ยังโอเคอยู่เนาะพ่อเนาะ ก็คือว่ามันเป็นหมากแล้วเราก็ปะซี้หั้นนะเราบ่ได้
บ่เฮามาเล็งช่วงนี้มันต้นใหญ่มันจะเป็นหมากหลาย
เรื่องช่วงนี้เนาะ คือในกรณีเรื่องมันงามในเรื่องหมากรกนี่ถ้าว่าต้นมันงามมันก็ต้องหมาก
ต้นงามต้น
มันก็ต้องดีอยู่แล้วเนาะ
มุกมันก็แม่น
อืมสมบูรณ์
อันเรื่องเล็งหมากอันมันเป็นดอกเฮาเล็ง
เออ
ชุดหนึ่งอีก
คนไหวอยู่เนาะ
เออแล้วลึงเนี่ย
บ่แล้วก็เพิ่นเคยเฮ็ดแบบว่าเวียกของเพิ่นแบบซี้เนาะพ่อเนาะ
จังได๋เพิ่นก็หดโน่นนี่
เออ
หดโน่นเพิ่นหดเป็นยานเด้ต้นนี่
เป็นล็อกเป็นล็อกไว้เนาะ
ล็อกนี่แล้วไปหดเรียบหัวหั่น
พอได้หลานมา
แล้ว
ช่วยเวียกอีกแรงหนึ่งเนาะพ่อ
ขึ้นโพน ขึ้นโพนแล้วยังเดินทางนั้น
ทางน้องน้ำใสเพิ่นก็เพิ่นเคยเฮ็ดเคย
ใครอยู่เพิ่นสู้เวียกได้บ่มักไข้ปานใดเฮ็ดเวียก
หยังนำเฮาซี้แล้วก็
ลางคนนี่เฮ็ดเวียกแล้วไข้บ่สบาย
โดย ให้คือว่านั่นก็
อันนี้
เพิ่นใหญ่ไปเพิ่นก็สิรู้จักแล้วบัดนี้เพิ่นมีประสบการณ์
เพิ่นลงเวียกแล้วเพิ่นบ่เจ็บบ่เป็นไข้อยู่
แม่นๆๆแต่ว่าเรา
ถือว่าใช้การได้อยู่
พอได้มาช่วยนะพ่อเนาะอีกแรงหนึ่งคือว่าแหละพอได้ แบ่งเบาเรานำแหน่เนาะ
เฮ็ดเวียกเมื่อยนี่ขึ้นไปนี่พออยากหยัง แต่งให้กิน
<laughs> โอ
ตะมีมะเขือ้เด้อเพิ่นก็ไปต้มมะเขือตำ
ถือว่าเป็นเด็กน้อย รู้จักความพี่น้องเอ้ยเนาะ ฉลาดนำว่าแล้วก็เนาะทางน้องน้ำใสเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เข้ามา
บ่ฉลาดก็บ่ได้เพราะว่าบางเทื่ออยากได้เงินไปโรงเรียนก็ต้องเป็นอันนี้
ต้อง เพราะ
คันมันเป็นหมากมาก็เก็บให้แม่ไปขาย
ถ้าว่าเราบ่เฮ็ดนี่ก็เราสิเอาไสเนาะพ่อเนาะ
เอาเงินให้ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนเบิดมื้อละเท่าใดอีหล่ะ
2-3 พัน
2-3 พัน
2-3,000 บ่
โดย
อ๋อเบิดมื้อ 2-3,000
โดย
แล้วบ่โลกล็อกนะเอาล็อกนี่บัดนี้
ยังแถวน่ะ
ยังอยู่
อ๋ออันนี้เพิ่นปลดอันนี้ออกบ่นี่น่ะเพิ่นบ่ได้นั่นบ่
ปลดออกมันช้า
ต้องเพราะว่าเราบ่ได้มันยังบ่ใหญ่ปานใดเนาะเราเฮ็ดแต่คุม
หดต้นไม้ใหญ่แล้วเราบ่ใส่บัวมัน
ใช้แต่คุม
คันบ้านพักใหม่เนี่ยเราต้องได้หด ใส่บัว มันจังน้ำบ่ทัง
มันจั่งแบบว่า
แล้วก็ต่อแทนเลยลูกเอ้ย แล้วก็เรียบหัวพุ่น
พู้ พี่ทางพี่พี่
ฮอดเดินนั่น
เบิ่งแหน่พู้ทางพู้ทั่วเบิดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นอยากกินหมกโม่กับหมกแตงพ่อก็ปลูกให้
โอ้
เพิ่นหดกินอีกบัดนี้
<laughs>
งูแตงอีก
หมกโม่
งูก็มี
หมกแตงแถวน่ะ
ป๊าหัวเฮ็ดคักอีหลี นี่เนาะ
ผักนี่ห่วง
เฮ็ดแบบว่าไผสิมาเฮ็ดให้นี่น่ะพ่อ
แม่ไก่เขาได้เลย
จ้างเพิ่นมาเฮ็ดให้บ่
จ้างเพิ่นมาเฮ็ด
โอ
จ้างสร้างเฮ็ดเรือนนั่นแหละ
้
เด้ไสนี่
อ๋อ
ทางบ่าวเด้ยังคุ้มน่ะ
ได้ๆล่ะคุมนี่ <laughs> เออ โอ้มะเขือ
พ่อพี่เอาเองบ่
ซื้อเบี้ยเพิ่นมาเพอเบี้ยเฮามันยังน้อยเฮาอยากให้มันใหญ่ไว้เฮาก็ซื้อเอาเบี้ยใหญ่มาบ่
อื พี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งแหน่ โอ้ ทางเพิ่นกำลังสิบ่ได้สิเนาะก็มาขยายมาทางนี้ต่ออีกเนาะพ่อ
ตีนโพนนี่ใส่เบิดแล้วนี่ อันเบี้ยเฮากำลังกา
น้ำนี่กุ้มอยู่บ่น้ำนี่พ่อเราเปิดบ่ได้เบิดบ่
คุ้มมาใช้มา4 ปีแล้วบ่เห็นจักเทื่อ
บ่แห้งจักเทื่อ
เพราะเฮาเจาะลง17
เออ
ใช้รถเจาะ
โดยใช้ไหลก็คือตอนนั้นน่ะไดน่ะบ่ต้าบ่ซื้อมาให้บ่แม่นบ่
โดย
แม่นแล้วเนาะจากจรวดเนาะ
ได้จรวดมา
ปีกายนี่ปีกายก่อนปีซืนนั่นบ่เพิ่นซื้อมาให้เนาะ
3 ปี 2-3 ปี
ซื้อมาก็ตอนนั้นก็ได้สูบขนาดตอนนั้นได้สูบแล้วก็ยัง
สูบลุกแต่3 โมงสูบอยู่แข่งสางเต็ม
แต่ก่อนสูบเดะ
แล้วเดี๋ยวปล่อยสะโทลงนี้
แต่ก่อนนี่สูบเอา
พอสิเต็มนี่แหละสูบซะอีก
กำลังมาสะดวกแต่ค่าอันชื่อใดมาใช้พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็เนี่ยว่าประตูเพิ่นสูบเอานี่ป๊าดโต
ลูกสูบแต่3 โมง
บ่สิเต็มมื้อนี้
สูบแล้วเมื่อยแล้วก็หดบ่ได้
<laughs>
นั่งก็คอนแล้วก็เอาบัวมาตักหด ได้สามแทงสางนี่
แต่ว่าสูบบ่
ต่อเลียนเมียนเพอหดสวน เฮาสูบอยู่พุ่นแล้วเฮาต่อเลียนเด้อันทอเรือเนี่ยมันตะกี้มันต่อรอดกล้อง
เอา ทางนั้น
มันเต็มแล้วเฮาปล่อยตอนมาใส่ตัวนี้
พอบ่ได้ปลูกบ่นี่หรือว่าปลูกคือกันบ่ทางนั้น
ปลูก ยามฝน
อ๋อปลูกให้ผลทางนั้น
เพราะว่าเฮาบ่ได้เดินทอขึ้นเทิง
อ๋อ
เฮาเดินได้แต่ทางนี้ ยามฝนเนี่ยเฮาไปบุกเบิกทางนั้นปลูกต้นไม้
แต่ก่อนนี่บ่แสนมาแต่ก่อนนี่ ทางนี้ยังบ่ได้แปลนบ่หรือว่าแนวใด
ยังแหล้วหกเบิด
ยังแน่นอนเนาะมีแต่ทางนั้นเนาะ
มีแต่บุกเบิกทางนั้นเฮ็ดสวน
บ่เบิดทางนั้นตอนนั้นเนาะ กำลังได้มาเฮ็ดทางนี้อันนี้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ทางเอาเองบ่หรือว่าจั่งใดนี่ แต่ว่าให้เพิ่นมาทางให้บ่
ผู้ใหญ่เพิ่น จ้างทางให้ทางไม้
อ๋อ บ่ได้ก็ยังบ่ได้รู้หยังนะอันพอเท่าใดดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าตอนที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นซื้อกัน เป็นรั้วเป็นแคก็พอแสนก็ยังบ่ได้เบิ่งอะนะพี่น้องเนาะเพราะว่าส่วนหลายก็บ่ได้เบิ่งกันอะนะก็เห็นอยู่แบบว่าทางทีมงานเพิ่นเข้ามาแบบก็เราบ่ได้ติดตามเบิ่งแบบจนเช็กรายละเอียดเบิ่งซี้อะนะก็เลยยังบ่รู้พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าเฮ็ดรั้วแน่นหนาดีคักดีบาดนี้ <laughs> ใกล้สิ
มั่นใจปลูกต้นไม้ก็มั่นใจเพราะ
แบบเราก็บ่ห่วงปานใดเนาะ
มันเข้าบ่ได้บ่ห่วง
ถ้าว่า
ตะกี้ไปตลาดมานี่ งัวเขากินแบ้เขากินเหียนบ่ล่ะ
อีกโหนึงเนาะ
บ่ได้
โดยบ่พุ่นพ่อ
เพง่ายนะบ่เอ้ยอันนี้น่ะ
โดย
ระดับ ต้นไม้เกือบได้กินหมากพุ่น
เพราะว่า
แต่ละปี
มันบ่ได้เพง่ายเด้อันนี้น่ะ
มันบ่
ตะนางนี่
โดกไว้
คือใส่รั้วเรือนบ่ซั่นนั่นก็ขนาดม้างออกก็ยังอะไรเอาไปใส่ทางอื่นต่อก็ได้
มีแต่ปีใดเฮาเห็นหลักหัวมันโดกเฮาก็
แซมใส่เนาะ
แซมเปลี่ยนออกเอาเสามาใหม่ใส่
แม่นๆ
ก็มันกุ้มดน อันตะนางนี่มันบ่โดกจักเทื่อมีแต่หลักหัวไปก่อน
อ๋อ แม่น แล้วหัวไปก่อน
เฮาสอบนำทุกปีปีละ10เสาสิก็อยู่แล้ว
ทนพี่น้องเอ้ยเนาะตะนางอันนี้น่ะ
มันครึ่งได้
กันได้ กันได้เบิดเนาะประเภทพวกอัน
ไก่ก็กันได้หมา
ไก่ก็ยังเข้าบ่ได้นะนี่เข้าได้แต่ลูกเข้าได้แต่ลูกเนาะ
แบ้ แบ้งัว
ลูกนี่เข้าได้แต่ว่า ประเภทแม่ไก่นี่โอ้ยเข้าบ่ได้เลยนอกจากว่าบินขึ้นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าส่วนหลายเพิ่นบ่บินดอกเนาะ
ไก่ใหญ่เข้าบ่ได้
ไก่ก็บ่ค่อยมีดอกเพราะว่าเราก็อยู่เขตนอกๆอยู่นะพี่น้องเอ้ย เขตนอกเติบอยู่เนาะพ่อเนาะ
เออห้อยพอหดน่ะแม่นมักแตงมักโม่หมดแหละมักบวบ
แม่นเบิดเลยบ่น่ะ
หดแม่นโลดเจ้าได้กินมักโม่นะ
<laughs> โอ้ยเพิ่นก็ขยายมาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
ประมาณ 2 เดือนเอาหมักโม่ตอนบ่แสน
<laughs> ใกล้แล้วเนาะ
โอ้ได้กินแท้เลย
โดย
เจอละ
เนาะพี่น้องเอ้ย กำลังว่าสิเมื่อแล้วมาเห็นทางน้องน้ำใสเพิ่นรดผักแบบนี้ซุมื้อเนาะว่าน่ะนะพ่อ
แบบนี้ตื่นมามัน
เด้อ
มื้อนั้นเพิ่นไข้ตื่นมางมจะบัวบ่พักผ่อนซะว่ะ
<laughs>
บ่ลุกมาหดแต่3 โมง
เออ
มันแล้ว
รดผักแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่เพิ่นแข็งแรงเพิ่นก็มาจักเลยแล้วเลิกเรียนมาแจกเครื่องก็หด เพราะว่าซื้อหมูมากินน่ะเพิ่นเอาในเมี่ยนตากแดด
เอาในเมียน ในที่ว่าเฮา
เฮาอยากกินหมกโม่สิปลูกให้มาปลูกให้เพิ่น
<laughs> โอ
ที่เขากินนะ
้
อันกินน่ะมาตากแดดไปปลูก
โดย
จังน้อยมันเป็นเครือนี่จอยก็เป็นหมากนะเครือก็หมากบวบ
เดี๋ยวมารอเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้องเนาะรอเบิ่งทั่วก่อนเพิ่นทางนี้มีกกม่วงอีกอันนี้เนาะ
เป็นดอกเลยเนาะ
ม่วงสามฤดูม่วง
โอ้ มักพริกมันยัง
เขียวเสวย
ระวังระวังได้บ่เพิ่นเด้อย่างระวังเหยียบได้เจ้า <laughs> เออ
เป็นดอก จังน้อยก็ได้กินแล้ว
<laughs> เนาะ
นี่ตัวนี้ก็
ม่วงมีพี่น้องเอ้ย
ไปลูกนะแม่นเบิดนะคุ้มหมงโม่เบิด
เฮา
โดย
บ่ปลูกให้ไปทางไหนอีกพุ่นคุ้มน่ะ
อันนี้ผัก กอกบ่
ออกน้ำ
กอกน้ำเนาะ ยายไปเบิดพี่น้องเอ้ยทั่วสวนไปเลยอันนี้เนาะ <laughs>
จังน้อยก็เห็นมันเบี้ยโง่ขึ้นแล้ว ล่ามไปทั่วสวนนี่ก็เยี่ยมเก็บหมากนะ
เตรียมเก็บหมากวันนี้เนาะ
มะฮุงเขาก็ปลูก8ต้นอยู่นี่
โพนมันน่ะบ่โพนที่เขาปลูกก็งามเลยนะพ่อเนาะ
จังน้อยใส่เบี้ยเม็ดมะเขือ
โดย
กำลังเก็บรากเบี้ยอยู่เขาบ่ได้ป้าง่ายหรอกเนาะ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ไอ้ล่ะมาพี่ก่อนเด้อว่าสิ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เนี่ยคุณไพ่เป็นเนาะก็ทำได้ส่วน
ใส่เป็นน้ำ ยัง3-4คุ้มลูกเลยอยู่พอ
อืม
รถไป
เอาอีละ เอาเงินให้ทางน้องเพิ่นก่อนไว้
ขอบใจเด้อ
ซื้อน้ำซื้อให้กิน
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนได้อล่ะเด้อ
โดย
โดย 50,000พี่น้องเอ้ย
แพงเลย บ่ได้ซื้อเลยใบใหญ่ถือมา
แพง
แพงบ่
โดย
มาใส่หนึ่งกินน้ำไปแล้วสิแล้ว
<laughs> เก็บไว้และเก็บออมไว้เนาะล่ะเนาะ
อ๋อไม่
โดย
ผู้ใหญ่เพิ่นให้เทื่อเล็กเทื่อน้อยเนาะ
มา ถ้าอยากกินน้ำว่าเอ้าคือบ่ซื้อกินน้ำบ่แพงมาขายกินน้ำตู้เย็น
โดย <laughs> เออ
วัดเด้อลูกคุ้มหง
โดย
คุ้มเล็กน้อยมันคุ้มโง่หมด
เอามี
โดย
พอเอาขี้งัวมาใส่
แต่ สิกลับป้าได้บัดนี้ค่ำแล้วเนาะ4 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย
โด ย
อาจสิได้เดินทางกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเราเข้ามานี่ก็ค่ำแล้วนะเขาสิไปทางอื่นแต่มัน ค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เมื่อบัดนี้
อันนี้ก็สิออกไป เอาสร้างขึ้นมาเกียมบอลลงหินลงทรายก่อน
อ๋อได้พ่อเอ้ย
เกิดเพิ่นมาแปลงทางรถแปลงเดินคือโพ่นเฮาสิถอกหินทรายให้เพิ่นมาตัดหญ้าออก
เออ อืม
แปลงทางรถเขามาถอก
โดยมีแต่ว่า อันจั่งใดก็ผู้ใดมื้อมีแต่บ่เขียนรายการให้ลูกแล้วก็ส่งไปว่า
โดย
สั่งในแบบมีหยังก่อนรายการแรกอะนะเราก็สิสั่งมาตามนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
พอก็สิเกียมบอลเมียนแล้วเรียบร้อยจังสั่งมาเฮาจังมีบอลลง
ได้ โดยถ้าทางพ่อพร้อมพู้นแหละเนาะพร้อมมื้อใดก็
คือหินทรายสิลงพุ่น โดยบ่มื้อแลงนี่ส่งให้สูตรหนึ่งแล้ว
โอเคพ่อเอ้ย
พอให้ลูกเกียมว่าสิไปซื้อไสอันเครื่องนี้
อา โดย
ทั้งเกียมลงนี่พอเกียมแล้วมีบอลลงแล้วหินทรายก็ได้
อา
เสามา ดินบล็อกมาเฮามีบอลลงแล้ว
โดย
ซีมั่งมากอะเฮาก็เกียมบอลเมียน
โดย
หรือว่ามาแล้วมีบ่อนเมียนโลด
โดยโดย
เราต้องพร้อม
โดยโอเคโอเคเนาะขอบใจเด้อเด้อพ่อเด้อ
สิทัด สิทัด
อ่า
รายการมาถูหายมาแรง
<laughs> กลับไปได้เด้อเนาะสบายด
โดย เอาสีบายดีอยู่ดีมีแฮง
<laughs> น้องน้ำใสเอากลับไปเด้อสบายดีเด้อล่ะเด้อ
โดยสบายด
เนาะทางให้น้องเพิ่นฮีดพักก่อนไปหน่อยเนาะช่วงน้อยสิค่ำก่อนได้เนาะ
สิแล้วเด้เพิ่นโพสไปฮอดก็ไผก็สุดแล้วแล้วพอดีแล้ว
อ๋อ
ไปหนึ่งน้ำ
ยังโพดนั่นเด้อลูกเด้อ
<laughs> โดยโดย
ยัง 3-4คุ้มนั่นน่ะ
เอามา ถ่ายรูปด้วยไหนล่ะมาถ่ายรูปไป
นี่
อ่า อืม โอเคเอา
เด้อ
อ่า
หนึ่งสองสาม
โอเคเนาะเอา <laughs> ไปกับป้าเด้อ
ยามหลายเทื่อน้ำใสยังเสียวหมกโม่มาตอน
<laughs> โดย
น้ำใสหดได้ดูแน่หมกม่วงก็ต้อนบ่าวหน่วย หดหมกโม่แน่หมกฮุงแน่
<laughs> แม่นแล้วเนาะ
ใหญ่ไวเนาะ
ได้น้ำเพิ่นก็ใหญ่ไว้แล้วบ่เนาะ
ได้หดตลอด
<laughs> โดยเอาสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อก็จะได้เดินทางกลับแล้วเนาะผู้ให้ก็ว่าสิกลับนั่นแหละพี่น้องเนาะพอดีว่าเห็นทางน้องเพิ่นรดน้ำไอ้รดผักเนาะก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเหมือนกันช่วงบรรยากาศตอนแลงๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อถ้าติดตามคลิปตอนต่อไปเนาะว่าซั่นก็สิเข้ามาเรื่อยอยู่ดอกพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาสิได้มาเฮ็ดห้องเนาะเฮ็ดห้องเฮ็ดหยังให้ทางน้องเพิ่นน่ะนะก็สิเข้ามาเรื่อยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะลาพี่น้องไปก่อนแล้วเนาะสำบายดีสำบายดีเนาะ โดย